สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่บ้านลุงพลนะครับ ผมพี่น้องครับ บรรยากาศอ่าช่วงบ่ายสามโมงนะครับ คนก็มาหลายนะครับ ผมพี่น้องครับ แต่คนก็มารอคิวถ่ายรูปรอคิวผูกแขนนะครับ มาหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านหน้าบ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอน บ่ายสามโมงของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับผม ครับ ลุงพลก็ อยู่ข้างในนะครับผม รอ ผูกแขนนะครับ บรรยากาศนะครับผม
ยังยังเพื่อนถ่ายรูปอยู่ต้องต่อคิว
ครับรอคิวนิดนึงครับผม
ต้องให้ให้คนที่เพื่อนมาก่อน
ครับมาจากไหนครับนี่
จากเขาวงค่ะ
อ๋อเขาวงใกล้ๆครับผมครับ
ค่ะใกล้ๆค่ะ พอดีเอาน้ำมา ให้ช่วยลุงพลค่ะ
อ๋อครับผมนี่ครับอ่าเอาน้ำมาให้ลุงพลนะครับผม
อ่ะ ค่ะ
เอฟ ซีจากเขาวงนะครับนะครับ
ช่องไหนคะ ช่องอะไรคะ
ช่องท็อปอีสาน PRODUCTION ครับครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม
จ้า
ครับ
แต่มันไม่มีปัญหานะ ฮะไม่มีปัญหา
นะครับ
ใช่
ลุงพลก็คุยกับคนที่มาเยี่ยมมาผูกแขนนะครับ มีแตงโมมาด้วยครับวันนี้
ไม่เป็นไรเนาะใช่ครับ
แตงโมแล้วก็น้ำนะครับ
น้ำฟรีนะคะน้ำฟรีน้ำฟรีนะคะเหล่ายูทูบเบอร์และแฟนคลับทุก
น้ำเปล่า
ค่ะแฟนคลับค่ะเอามาช่วย
คนที่เอาเอามาช่วยบริจาคเนาะค่ะ
นี่ก็
ฟรีค่ะ
อันนี้ครัวอิ่มพุงกลาง
พี่เปิ้ลนะครับ
นี่ค่ะ
ขาประจำ
พวกอิมมุงกลางค่ะพี่เป้ค่ะขอบคุณนะคะ
ดูอยู่ดูอยู่
พี่เป้นะครับ
ขอบคุณนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศสดๆนะตอนนี้ คล้ายกับบ้านต่างๆ
นี่ช่องไหนครับเนี่ย ช่องไหนครับ
นัตยาบานัตตี้ค่ะ
ช่องยาปานันตีเดี๋ยวเข้าไปติดตามให้ครับ
ชุติมาการ Channel ด้วยนะคะ
ครับครับ เดี๋ยวเข้าไปคอมเมนต์ให้ มีแต่คนสวยๆ <laughs> นี่ครับ
จำได้อยู่เนาะ
เข้าไปเบิ่งช่องยังจำไม่ได้อยู่
ฮะ
เดี๋ยว มันจะเข้าไปดูครับผม ครับ
เอฟ ซี อยากดูสินค้าของป้าจำลอง
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม ช่วงอ่าบ่ายสามนะครับ ร้อนมากเลยครับตอนนี้ นี่ครับ สวัสดีครับพี่บ่าวหอมครับบ่าวหอมสุริยันนะครับผมสวัสดีครับนี่ครับผมช่องดังนะครับ ช่องใหญ่ครับเนี่ย <laughs>
เอาเครื่องใหม่ถ่ายไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมพี่ เนี่ยครับ บรรยากาศอ่าเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะครับผม หน้าบ้านลุงพลนะครับ ครับ
วันนี้กล้องพี่เป้ดีไหม อยากเห็นพี่เป้เหรอก็เห็นแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับนี่
ชื่อบาสครับ
ครับผมครับ
นี่นะคะบรรยากาศสดๆนะตอนนี้สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นะคะทุกคนคึกคักมาก
ไม่มีในนี้ สั่งผ่านศูนย์หกสามค่ะ
นี่ครับ หน้าบ้านลุงพลก็มีขายอ่า ตำแหลกแม่ทอน ยายจำลองนะครับผมมีส้มตีนวัวนะครับ
ขนมจีนแห้งนะครับ
น่าจะอร่อยนะครับผม
แล้วก็ส้มตำส่งมาได้นะครับ ตำอย่างนี้ก็ไม่ไหวได้ไหวแล้วก็
ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ข่าววูจากดูไบด้วยนะคะ
ช่องไหนคะ
ท็อปอีสานนะครับผม
อีสานแพรวพราวสาวอีสานนะคะ
ครับ
ป้าจำลองจะ รีวิวสินค้าป้าจำลอง
คุณแม่มาจากไหนครับเนี่ย
สินค้าแล้ว
มาจากไอ้ชัยภูมิจ้ะ
โอ้มาไกลเนาะครับเนาะ มาหาลุงพลโดยเฉพาะเลย
ลุงพลซื้อเสื้อได้
โอ้ครับผมครับโอ้ โชคโชคมันหมานครับผมครับ
วันนี้ร้อนค่ะวันนี้ร้อนอากาศดีอากาศร้อนแดดจัด
ขนมจีนแห้งค่ะ ขนมจีนอบแห้งจ้าถุงละสี่สิบบาทจ้า
ติดต่อได้ที่เบอร์
เลยนะคะ ติดต่อได้ค่ะ
โฆษณาอ๋ออันนี้เป็นของป้าจำลองเลยใช่ไหมครับ
ศูนย์หนึ่งสองสองเจ็ดห้าหกค่ะ
อ๋อสหายลุงพล
ป้าจำลอง
ครับผมนี่ครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับเบอร์ติดต่อนะครับ
หกสิบห้าบาทจ้าสั่งได้นะคะส้มตีนหมูจ้า
สวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ สั่งได้นะคะ ป้ามานี่เบอร์ นี่เลยนะคะ เบอร์ จดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะคะ นี่เลย อยากได้สั่ง
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม
ส่งส่งนะคะค่ะเบอร์อ๋อน้องไอซ์เอาเบอร์นี่เลยค่ะนี่นะคะไปเมื่อช่วงเที่ยงนะคะ
เจ็ดหนึ่งสองห้า
นี่นะคะ
มาครับดูอีกรอบนี่ครับผมครับ
ใครมาก็ต้อง
อันนี้คือเป็นขนมจีนสมุนไพรอบแห้งนะครับผม ของป้าจำลองนะครับผมสหายลุงพล
สวัสดีทุกคน
บ้านกกอกมุกดาหารนะครับผมถ้าใครสนใจก็ สั่งตามเบอร์ที่อยู่ใต้ถุงได้เลยนะครับผมก็คือ คุณชุติมาแสนภูมินะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ห้า หก หนึ่ง นะครับผมและอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า สอง สาม ห้า หก หนึ่ง ครับ ครับผมครับครับครับผมครับ
เหมือนจะนัวเนาะ
นี่นะครับ
นี่นะคะ
หน้าบ้านลุงพลนะครับผมบรรยากาศสดๆเลยนะครับตอนนี้ครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ลุงพลลุงพลอยู่ข้างในนะคะ วันนี้ป้าแต๋นไปซ้อมเต้นนะคะ ไปซ้อม
นี่นี่ขายของ
นะคะวันนี้ลุงพลอยู่
หกสิบห้าบาทจ้า
นี่ครับมีผู้คนหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะฮะ
สมุนไพรถุงละสี่สิบบาทนะคะสามถุงร้อยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมาก
น้ำน้ำกินเลยนะคะเด้อ
ครับผมครับ นี่นะครับ ตำทั้งวันเลยนะครับผม แม่ทอนนะครับ ส้มตำแม่ทอนใครไม่ได้ชิมเนี่ยเสียใจนะครับ ตอนนี้นะฮะ
คึกคักมากนะคะวันนี้ลองคักสุดๆโอเคค่ะ นี่นะคะ ใครไม่รู้คนดังนะไม่รู้จักเนาะ นี่นะคะ เยอะแยะค่ะเยอะแยะมาได้ค่ะมาได้เนาะ
ใครไม่ดีใครใคร
ได้ครับพี่ ขออนุญาตนะพี่
โอเคครับ
ขออนุญาตนะคะ
ตอนนี้ สดนะตอนนี้สวัสดีทุกคน เอฟ ซี
ไปดูลุงพลกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะครับ ลุงพลนะครับ มีคนรับแขกตลอดเลยครับช่วงนี้ ตั้งแต่เช้ายันบ่ายสามโมงนะครับสามโมงกว่าลุงพลยังไม่ได้พักเลยนะครับตอนนี้
วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมันจะไป
กลางวันนะครับตอนบ่ายเป็นว่า
หลวงนะครับอยู่เตางอยนะครับ
ตอนบ่ายช่วงบ่าย
ตลาดนะครับ
ผมตามมันเสาร์นี่
ล่ำจะโม่งแล้วไปจะไปมุดเต้า
นะครับลุงพล
ที่หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับไปอยู่แถว
นะครับ
แต่เราไปลบงาเขาครับ แต่งาเขาไปลบงาเขาเยอะแล้วมา
แดดฮ้อนครับแดดฮ้อนหลายครับผม
โอ้พี่น้องมามาหลายตานะครับแต่ว่ามันมาก
นะครับมาอย่าลงพ้นนะครับขายนะครับผม
นครพนมเด้อ
ผมมาแต่นครพนม
สงครามนะครับ เอฟ ซี จาก
สงคราม
มามาใจล้วนๆเลยบ่มีหยังมาฝากเลย
มาด้วยใจนะครับ ตั้งใจมาได้นะพ่อนอ
โอ้ไกลเติบเลย
ครับผม
เห็นในโทรทัศน์เนาะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับจังไดกะอันนี้ช่องอะไรนะครับเนี่ย
เอ็ม ยู ไนน์ Channel ครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ได้ขึ้นเวทีเหรอ คน ครับเวลาได้ไหมบ่ายสามสามเนาะเดี๋ยวกันเนาะ
บ่ายสามโมงนะครับลุงพลขึ้นเวทีวันที่หนึ่งนะครับกันยายนเวลาบ่ายสามโมงนะครับผมบ่ายสามโมงครับผมบ่ายสามโมงมาจากไหนครับเนี่ย
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อมาจากกาฬสินธุ์ครับ
มาจากกุชิมาจากร้อยเอ็ด
อ๋อมาร้อยเอ็ดโอ้ไกลไกลครับมาด้วยใจจริงๆ น่าจะไปทำข่าวครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวก็มาครับ นะครับผมเหล่ายูทูบเบอร์ก็ช่วยๆกันเอาน้ำใส่ตู้นะครับผม
สามรอบแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่ไม่ไกลอยู่อำเภอเขาวง
ไลฟ์สดละ
ครับ
สุดยอด
เจ็ดพัน
โทรศัพท์หายไปดีซื้อไหนสิไหนถ่ายคลิปเอา
น้ำเย็นได้เลยนะครับติดตามสบายเลยครับ